สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับ Before-after เป็นเหตุนะครับ สาวอ้วนลดจนหุ่นเฟิร์ม โพสต์รูปโชว์โดนจวกเละนะครับ เว็บไซต์ เดลีเมล์ ของอังกฤษนะครับ เผยแพร่เรื่องราวของ อาบิเกล ปีเตอร์นะครับ สาวชาวเวลส์วัย ยี่สิบ ปีนะครับ ที่เคยหนักถึง หนึ่งร้อยแปด กิโลกรัมนะครับ แต่ปัจจุบัน ลดน้ำหนักไปครึ่งหนึ่ง เหลือแค่ ห้าสิบ กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับ โดยใช้เวลาแค่ หก เดือนนะครับ ซึ่งเวลาการของเธอนั้นไม่ได้พึ่งยาลดความอ้วน แต่ใช้หลักการออกกำลังกาย โดยมีเทรนเนอร์มาช่วยวางโปรแกรมการฝึก บวกกับควบคุมเรื่องอาหารการกินไปพร้อมกันนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ เธอถูกชาวเน็ตจำนวนหนึ่งแขวะว่าลวงโลก หลังโพสต์รูปอดีตกับปัจจุบันเปรียบเทียบกันลงในสื่อโซเชียลนะครับ โชว์เห็นว่าไม่เพียงแต่มีหุ่นที่เพรียว แต่ยังมีกล้ามเนื้อที่ชัดเจนด้วยนะครับ แน่นอนว่าอาบิเกลรู้สึกเสียกำลังใจสุดๆนะครับ เนื่องจากเธอพยายาม อย่างหนักเพื่อที่จะลดน้ำหนัก และอยากให้เรื่องของเธอเป็นแรงบันดาลใจแก่คนอื่นๆนะครับ แต่กลับโดนนักเลงคีย์บอร์ดต่อว่าด้วยถ้อยคำแย่ๆนะครับ ฉันใช้อินสตาแกรมเป็นช่องทางหาแรงบันดาลใจในการลดน้ำหนัก ฉันจะชอบไปดูรูปเจนนิเฟอร์โลเปซหรือโคอี้คาเดเซียน แล้วก็คิดว่าเอออยากดูดีเหมือนพวกเขา แล้วพอลดน้ำหนักได้สำเร็จแล้ว ฉันก็แชร์ภาพตัวเองลงไป เพราะงั้นถึงได้ตกใจมากที่คนมาหาว่าฉันปลอมรูปหลอก พวกนั้นมันก็แค่นักเลงคีย์บอร์ดที่ไม่รู้จักตัวตนที่แท้จริงของฉันเลย ฉันจะคิดเสียว่าเป็นคำชมแล้วกัน อาบิเกลกล่าวนะครับ นอกจากนี้สาว เจ้ายังเล่าถึงความหลังสมัยที่ยังมีรูปร่างตุ้ยนุ้ยนะครับ เมื่อช่วงคริสต์มาสปีก่อน น้ำหนักเธอเพิ่มขึ้นจนน่าตกใจนะครับ เนื่องจากมาจากพฤติกรรมการกิน กินเก่งนั่นเองนะครับ หรือที่เรียกกันว่า enjoy eating โดยเธอจะชอบทานเครื่องดื่มที่มีไขมันจากร้านสตาร์บัค อาหารฟาสต์ฟู้ดจากแมคโดนัลล์ ซึ่งพ่อแม่ก็เคยเตือนอยู่บ่อยครั้งว่าควรระวังให้มากกว่านี้ อย่าตามใจปาก แต่สุดท้ายแล้วอาบิเกลก็ใจอ่อนทุกทีนะครับ ห้ามตัวเองไม่ได้นะครับ จนกระทั่งเมื่อ เธอได้จ้างเทรนเนอร์ฟิตเนสชื่อไลอัน อีแวนมานะครับ ชีวิตของอาบิเกลจึงเปลี่ยนไปอย่างไม่น่าเชื่อนะครับ นี่ครับ ทั้งแดนแฟนหนุ่มของฉันและครอบครัวฉันนี่อึ้งกันไปหมดเลยนะครับ ว่าโหลดน้ำหนักได้เทพมาก แล้วตอนนั้นพ่อแม่ฉันเป็นคนดูแลค่าใช้จ่ายในการจ้างเทรนเนอร์ให้หมด เลย เพราะว่าเพราะพวกท่านห่วงเรื่องรูปร่างฉันมาก อาบิเกลกล่าวนะครับ และว่าแต่ตอนนี้ฉันจ่ายเงินเองแล้วแหละ เพราะรูปร่างแบบนี้ก็ดีเหมือนกัน ฉันอยากจะรักษามันไว้ อาบิเกล ลดมาได้ขนาดนี้นะจากร้อยกิโลเหลือห้าสิบกิโลกรัมนะครับ